แม่พันธุ์เบลอเทอร์เบลอเฮิม
ดีดีดี ดีสวย
นี่ แม่พันธุ์เบอร์160ของพี่แคท คนควายควาย
ถอยนิดนึง ถอยนิดนึง ถอยนิดนึงบัวทอง ไอ้ยิ้มมานี่ยิ้มมานี่ยิ้ม ยิ้ม คนห่วงลูก เดี๋ยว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 ยิ้มมานี่ยิ้มมาหาแม่ดิไม่ได้ไปไหนเขาข้องเดี๋ยว
เป็นลูกกับ แม่อ้วนขี้ดังดำ
ไม่ใช่อ้วนที่ดังนับนี่คือตัวผู้นะ
ตัวผู้
ใช่
อ๋อ
ไอ้โชคดีน่ะเรากำนันโป๊น่ะ
อ๋อก็คือไอ้โชคดี
โชคดีที่เคยอยู่ขอนแก่นน่ะของประวิตรนะคะ
อ๋อ
เจวิตราชนาเพียงอ่ะ
ครับ
มายิ้มมานี่ ยิ้มมานี่ ยิ้มเลย มามาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
แล้วแม่เขานี่สายไหนนะครับพี่แคท
แม่เขาอ่ะเป็นลูกดาวซีพีกับเงินอุทัย
แม่เป็นลูกดาวซีพีกับเงินอุทัยบวกกัน
ค่ะ
นี่พี่แคทมาเอามาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ค่ะไปจองตั้งแต่3 เดือน
อืม
โชคดีแม่ให้เขาให้แม่มาด้วย
ได้แม่มาด้วย
ได้แม่มาด้วย
ไปจองตั้งแต่3 เดือนเลย แสดงว่าเห็นโครงสร้างตั้งแต่3 เดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
แม่พันธุ์เบลอเธอฮะ ยิ่งยกหัวขึ้นเนาะพี่แคท
ใช่
ยกหัวขึ้นนี่โอ้โห
ได้ยิ้มมาให้หน่อย
มากับผลงานลูกพี่ดาวสยาม
โอ้ย
ที่ดาวสยามก็พ่อพันธุ์ยักษ์ใหญ่ บวกกับความงาม ตามแนวการพัฒนาควายครับเจนใหม่ยุคใหม่ คือใหญ่บวกงาม
ความจ่อยสิลูก มาโชว์ความจ่อยที่ยิ้มนั่งแบบเนาะเป็นสิเหรอเนาะ
นี่
มาโชว์ความจ่อยนะ งาม ไอ้จอย
ดูสินะโอ้โห
เดือนกว่าค่ะ
1 เดือนกว่า
ใช่ สิ้นเดือนนี้ถึงจะ2 เดือน
ๆอ๋อ แม่ยักษ์พ่อยักษ์ ลูกก็เนี่ยครับตัวเมีย
ไปเขาพ่อ
เดือนครึ่งอยู่เลย
เขาพ่อ เอา มาเขาพ่อแล้ว
นี่คือผลงานดาวสยามเราจะเห็นหลายๆตัวครับสีจะออกเป็นสีดอกเรา
ไป
เล็บจะจิกตั้งข้อขาแข็งแรงครับ นี่คือจุดเด่น ท้ายดี ลำตัวดีครับ นี่ตัวเมียเป็นตัวผู้
ตัวผู้ค่ะ ตัวนี้เกิดมาแรกๆแม่เขานมน้อย ตอนนี้ปกติละ อ่านไปกินของลูกเฉย
ควายที่นี่กี่ตัวนะครับพี่ครับ
ถ้ารวมทั้งสองฟาร์มก็ประมาณ65ตัวค่ะ
65 ตัว
แต่ก็แบ่งออกไปเมื่อกี้ประมาณ7-8ตัวละ
อ๋อ ก็ยังมีแบ่งปันพันธุกรรมอยู่
เหลือค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเหลือแค่ประมาณ50กว่าตัว
ครับ
ค่ะ <laughs> ที่เห็นอยู่นี่ก็คือควายฝากเข้าโครงการแต่ควายเป็นก็เหลือน้อยแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อ เข้ามาเลือกชมนะครับ ควาย60ตัว พิกัดแคทคนควายควาย อุดรธานี